Take a boy. <laughs> ครับอี
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูแหม่มฟอร์ดโปรโมชั่นที่ช่องตี๋ฟอร์ดนะคะ วันนี้หนูแหม่มมาเจอเจ้าคันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น XLT นะคะเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาขายก็จะอยู่ที่ เก้าแสน กับอีก สองพัน บาทเท่านั้นเองเลยค่ะ แต่งแบบนี้นะคะ โปรโมชั่นหนูแหม่มให้ลูกค้าใช้เงินเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันค่ะว่าคันนี้หนูแหม่มแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ แต่ก่อนจะไปดูกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูแหม่มด้วยนะคะ ซื้อรถกับหนูแหม่มเลย รับรองเลยค่ะว่าถูกใจแน่นอนค่ะ หนูแหม่มจัดให้เต็มแน่ค่ะ ค่ะ และสำหรับเจ้า XLT คันนี้นะคะ ก็เป็นการแต่งชุดออฟโรดแบบเดิมนะคะ ก็บอกได้เลยว่าใช้เงินดาวเริ่มต้นแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยค่ะ ก็จะได้ชุดแต่งตามนี้เลยจ้า ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวกระจังหน้านะคะ ทรงแรปเตอร์แบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกอักษรฟอนต์ F O R D เป็นสีอะไรก็ได้ค่ะทำให้รถเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี สามจุดแบบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมด้วยตัวอะคริลิกคำว่า Ranger ตรงฝากระโปรงตรงนี้ให้ด้วยนะคะ สกู๊ปฝากระโปรงของเรานะคะ เป็นสกู๊ปม้ามัสแตงนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแรดหรือว่าเป็นม้าทำสีดำเงาตัดกับสีดำด้าน หรือว่าลูกค้าจะเป็นดำเงาให้เข้ากับสีตัวรถไปได้ก็เลยก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าก็ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งจ้ะคันนี้จะเป็นการตักแต่งแบบดำเงารอบคันเลยจ้า ตัวไฟหน้าของ XLT นะคะ ก็จะเป็นโคมโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะลำแสงจะเป็นสีส้มนะคะ ส่องพื้นถนนได้สว่างมากเลยนะจ๊ะ อ่า มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะในรุ่นนี้ แล้วตัวนี้ก็ด้านข้างก็จะเปลี่ยนล้อแม็กนะคะ เป็นขอบ สิบหก ยางมอนสเตอร์แบบนี้ให้ลูกค้าเลย สวยงามมากเลยจ้า นี่ค่ะ แล้วก็คิ้วล้อ หก นิ้วแบบนี้หมดเราก็ติดตั้งให้ลูกค้าไปค่ะ ตัวฟิล์มนะคะ เราก็ติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้าพร้อมกับคิ้วกันสาดและราวหลังคาด้านบนนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับรถคันนี้เลยจ้า อ่า มากันที่ด้านท้ายมั่งนะคะ ด้านท้ายก็จะเป็นคิ้วกันสาดนะคะ ตัว roll bar เหล็กของเราก็จะเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ ตัวนี้นะคะ จะบอกให้เลยว่าเอ่อใส่ไปนี่ การใช้ประโยชน์นี่ได้เยอะมากเลย ไม่ว่าจะมัดบรรทุกของจับหน่วงลวกจูงอะไรเราสามารถทำได้หมดเลยจ้า นี่ค่ะ ตัว roll bar ของเรา แล้วก็ด้านท้ายของเราค่ะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นกันชนเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ลูกค้ามาอยู่แล้วนะคะ พร้อมกับชุดครอบรอบคันค่ะ เราก็ติดตั้งให้ลูกค้าไป ก็เน้นนะคะว่าคันนี้ค่ะ เป็นการตกแต่งแบบนำเงารอบคันเลย ก็ สำหรับโปรโมชั่นของรุ่นนี้นะคะ ก็ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถโทรหาหนูแหม่มได้ที่เบอร์ด้านบนนะคะ สอบถามโปรโมชั่นกันมาได้ค่ะ อยากแต่งแบบนี้หรือว่าแต่งแบบไหนก็สอบถามกันได้นะคะ หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของไฟแนนซ์ก็สามารถสอบถามได้นะ หนูแหม่มยินดีดูแลให้ลูกค้าทุกท่านทุกคนนะคะ ดูแลยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้หนูแหม่มต้องไปก่อนนะ คลิปหน้าหนูแหม่มจะนำคันไหนมารีวิวให้ดูอีกก็
อยากจะรู้จัก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูแหม่มด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เซลล์คนนี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
มองมาขนาดนี้ก็อยากจะเข้าไปทัก เอวบางขนาดนี้ตาคมขนาดนี้ อยากจะรู้ว่าเธอมีแฟนหรือยังนะ น่ารักอ่ะอยากจะรู้จัก ทรงโตขนาดนี้ก็อยากจะเข้าไป touch perfect ขนาดนี้ครับ อีกขนาดนี้หวังว่าเธอคงยังไม่มีแฟนและกันนะ ดูดูดูเธอเซ เดินมาเธอเอาผมถึงก็เดินเซ อยากเข้าไปทักก็กลัวจะโดนเท แต่น่ารักขนาดนี้พี่ก็พร้อมที่จะเปย์ yeah เปย์แบบไม่หวังเย่เปย์ด้วยความใส่ใจห่วงใยแบบไม่คิดโลเล ชวนเธอไปบอกรักที่ริมทะเล และสัญญาผมคนนี้จะยอมเลิกเกเร ถึงผมจะเป็นผู้ชายสายหมี แต่ผมก็กล้าการันตีในสิ่งที่ผมมี หน้าหนาวกอดอุ่นนะคนดี ส่วนเรื่องเจ้าชู้นอกใจทุกผมก็ไม่เคยมี เห็นเธอแล้วใจมันเต้นตึกตักมันคึกคักยึกยักอึกอักแบบไม่ยอมหยุด และรักของเรามันจะไม่มีวันสะดุดจะทำให้ทุกๆวันของเรานั้นมีแต่ความสุขน่ารักอ่ะอยากจะรู้จัก มองมาขนาดนี้ก็อยากจะเข้าไปทัก เอวบางขนาดนี้ตาคมขนาดนี้ อยากจะรู้ว่าเธอมีแฟนหรือยังนะ น่ารักอ่ะอยากจะรู้จัก ทรงโตขนาดนี้ก็อยากจะเข้าไป touch perfect ขนาดนี้ครับ อีกขนาดนี้หวังว่าเธอคงยังไม่มีแฟนและกันนะ เอโยทางเธอนั้นโอเคเธอรักกับผมไม่มีวันโดนเทอยากให้ร้องเข้ามารักไม่ได้หลอกคุณมาฟัก ผมไม่เคยเจอเจ้าชู้เชื่อผมเธอน่าที่รัก ตัวผมน่ารักจริง ไม่ได้หลอกลวง ไม่ได้หลอกชัวเธอไม่ต้องกลัว พ้นไปแต่ควันหมอกไม่คิดจะหลอก แต่มีความในใจอยากจะบอกว่า น้องสาวทำไมเธอถึงน่ารักจัง รู้ไหมว่าเราน่าจะรักกันลองมารักกันดูไหมลองมาคุยกันดูไหมน้องว่าคนรองไม่แค่สักวัน แล้วตัวของพี่จะรักน้อง เชื่อใจพี่ได้เลยพี่รับรองสี่ห้องหัวใจพี่มีน้องเพราะรักกับพี่รับรองไม่มีท้องน่ารักอ่ะอยากจะรู้จัก มองมาขนาดนี้ก็อยากจะเข้าไปทัก เอวบางขนาดนี้ตาคมขนาดนี้ อยากจะรู้ว่าเธอ